อน
ออกแรงหน่อยดิวะ
เออนี่ออกแรงอยู่เนี่ยไป
มึงเขียนแบบนี้จะเจอไหมเนี่ยเหี้ยบ้านเนี่ย
โอ้โห มึงผิดตั้งแต่มึงคิดว่ามีบ้าน ไป โอ้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะขอพักก่อนนะ
เอาไปดิ
นึกว่าจะปล่อยคอแห้งตายแล้วนะมึงอะ ถือว่ายังเป็นนักฆ่าที่มีมนุษยธรรม หรือไม่ก็มีใจ มึงนี่เตรียมพร้อมดีเนาะ มีทั้งขนมมีทั้งน้ำเลย
ชีวิตกูเตรียมพร้อมอยู่ละ ทุกอย่างต้องมีแผนเสมอ แต่ถ้าไม่มีมึงกับเพื่อนมึงสักคนเนี่ย ไปน้องกูกับกูเนี่ยไปพักงานมันนานแล้ว
มึงเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วมึงปล่อยไปเถอะแก้ไขอนาคตดีกว่าไหมโฟกัสที่อนาคตดิ อย่าไปแค้นเลย ยิ่งแค้นก็หงุดหงิด
แดกซะ รีบหุบปาก
อืมมึงอยากป้อนมึงป้อนเบาๆได้ไม่ต้องแรงเลย แต่กูเริ่มระแวงแล้วนะเว้ย รถเสียกลางป่าแบบนี้พล็อตหนังสยองขวัญชัดๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะมีฆาตกรมาฆ่าพวกเรา
แล้วก็จะฆ่าคนพูดมากอย่างมึงเป็นคนแรก
เออมึงกูเข็นไม่ไหวแล้วจริงๆ
ไม่ได้เว้ย มึงต้องเข็นต่อ กูทิ้งรถของกูไม่ได้
มึงก็ล็อกทิ้งไว้ตรงนี้แหละไม่มีใครขโมยหรอกทางข้างหน้าหมาไม่เดินเลยมึง เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาก็ได้
ถ้ารถกูหายขึ้นมานะ นอกจากกูจะฆ่ามึงแล้วกูจะไปเอารถที่อู่มึงด้วย
มึงเอาไปเลยเอาทั้งหมดไปเลยดิ มึงก็คุมชีวิตกูอยู่แล้วนี่ เอาไปทั้งรถทั้งตัวทั้งใจไปเลยไหมล่ะ เอาทุกอย่างไปเลย